เขาใหญ่นะ กางเต็นท์ได้นะ ใครจะกางเต็นท์นะเขาให้
เลยนะคะ เจ้าหน้าที่เขาบอก
ก็เป็นประมาณว่าเหมือนฝายกั้นน้ำนะนะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวน้ำตกวังรีนะคะ ก็อยู่จังหวัดปราจีนบุรีนะ เออ ขับรถมาตาม Google Map นะ แผนที่นะ ก็สวยเลยแหละ เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศนะคะ วันนี้มาเที่ยวน้ำตกวังรีนะคะ วันรีนะ เขตปราจีนบุรีนะ น้ำดีมากเลยค่ะ
ระหว่างที่เดินถ่ายรูปนะคะ ก็ตาดีเห็นน้ำตกอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าจะเดินไปดูกันค่ะ ก็เป็นเขตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ
เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้นเรามองมาเห็นน้ำตกนะคะ ก็เลยเดินเข้ามาแล้วมันเป็นเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะ กางเต็นท์ได้นะ ใครจะกางเต็นท์นะเขาให้ติดต่อเจ้าหน้าที่มากางเต็นท์ได้นะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เป็นเขตอุทยานเขาจะมีเจ้าหน้าที่อยู่เห็นไหม เราเดินเราเดินมาจากทางนี้ เป็นน้ำมาจากเขาใหญ่โดยตรงเลยนะคะ เจ้าหน้าที่เขาบอกก็เป็นประมาณว่าเหมือนฝายกั้นน้ำนะนะ แต่ว่ามันก็เกิดเป็นน้ำตกขึ้นมาเออ มันก็สวยดีไง น้ำใสด้วยเย็นด้วยค่ะ แต่ด้านล่างนั้นไม่ใช่เขตอุทยานแล้วนะที่เรายืนอยู่ตรงเมื่อกี้เนี้ย
บริเวณนี้มีตะไคร่นะคะ ลื่นคือไม่สามารถลงไปได้นะ ก็เลยให้คนขับรถ ลงไปเป็นแบบให้ละกันนะ แต่ตรงนี้วิวสวยนะคะ สามารถมองเห็นภูเขาด้านหลังได้เลยนะ น้ำก็ใสสะอาดดีด้วยนะคะ อาศัยให้เขาขับรถมาให้ค่ะ เพราะว่าเรายังเองยังเดินกระดอกกระแดกยังขับรถเองไม่ได้นะคะ แล้วก็เดินกลับมานะคะ เพื่อที่จะมาที่รถตัวเองนะคะ ก็นี่ตรงปลายน้ำตรงที่ ไม่ใช่อุทยานแห่งชาตินะคะ ก็เด็กๆเล่นน้ำได้ รถก็สามารถวิ่งผ่านลำธารนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็ มีร้านค้านะคะ บริการอาหารเครื่องดื่มนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันเนาะ ว่าคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะ ก็ ยังเดินไม่ได้ก็ <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีคลิปอีกเมื่อไหร่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ